บรรยากาศถนนนะครับ เส้นจากท่าอุเทนไปตัวเมืองนครพนมนะครับ ตอนนี้ก็เวลา 15 นาฬิกา 48 นาทีนะครับ โอ้โหครับ แดดร้อนแรงนะครับ แดดฮ้อนคักฮ้อนแน่ครับ ก็สวยงามขนาดเลยครับ ตรงนี้ ฟ้าโปร่งนะครับ สวยงามครับ สวยงาม เป็นถนนสี่เลนนะครับ สี่เลนใหม่ ขวามือกะศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุ จังหวัดนครพนม เห็นว่าแสงมันได้ครับ สวยงามครับ สวยงาม ด้านหน้าเฮาก็คือบ้านปากทวยนะครับ บ้านปากทวย สำหรับจุดนี้นะครับก็เป็นจุดเข้าเมืองนครพนมแล้วนะครับ ใกล้จะถึงสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 3 นครพนมคำม่วนนะครับ ลงเนินไปก็จะเป็นบ้านเวินพระบาทนะครับ บ้านเวินพระบาท ที่มีจุดท่องเที่ยวนะครับก็คือรอยพระพุทธบาทเวินปานะครับ นี่ก็สวยงามอีกแบบหนึ่งนะครับ นี่ครับ เลี้ยวซ้ายเข้าไปก็บ้านเวินพระบาทนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็บ้านนาสมใต้ ขับไปอีกประมาณ 1 กิโลเมตรนะครับ ก็จะถึงสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 3 นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ ด่านพรมแดนสะพานมิตรภาพ 3 ตอนนี้ก็เปิดให้พี่น้องประชาชนได้ข้ามไปมาหาสู่กันแล้วนะครับ รถยนต์ก็ข้ามได้นะครับ รถยนต์ มอเตอร์ไซค์นี่ก็น่าจะข้ามได้ครับ แต่ว่าต้องไปกับทัวร์นะ ต้องเป็นทัวร์ นี่ครับ เราจะเห็นเสานะครับ ลิบๆ ขวามือก็โรงพยาบาลจิตเวชนครพนม นี่ครับ ด้านหน้าของเฮานี่ก็คือสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 3 นะครับ นี่ครับ เลี้ยวซ้ายเข้าไปก็จะมีลานกางเต็นท์นะครับ มีจุดชมวิวครับ เลี้ยวซ้าย